ข่าวของหนุ่มหล่อมากความสามารถคนนี้นะครับอย่างหนุ่มกลัฟคณาวุฒินะ
เสียงหายไปแล้ว
<coughs> ที่ก่อนนั้นคือหนุ่มคนนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาก็เป็นแบบว่าขวัญใจของแฟนคลับนะครับเราไปถือเป็นคนที่ใจบุญบ้างคุณผู้ชมแล้วก็มีงานที่แบบว่าดีๆมากมายนะครับที่หนุ่มกลัฟเนี่ยร่วมกับแฟนคลับนะครับร่วมกันบริจาคนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะครับในวันเด็กปีนี้นะครับวันเด็กปี 2568 นะครับซึ่งน้องกลัฟนะครับก็ไม่พลาดนะครับที่จะส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับน้องๆคุณผู้ชมซึ่งทางกลัฟคณาวุฒินะครับ Official นะครับได้มาอัปเดตว่าน้องกลัฟนะครับได้บริจาคทั้งเงินแล้วก็ตุ๊กตาให้กับหลายๆสถานที่นะครับโดยมีรายละเอียดนะครับดังต่อไปนี้นะในโอกาสวันเด็กนี้น้องกลัฟขอส่งต่อความสุขด้วยการนำตุ๊กตาที่พี่ๆทุกคนคอยเคยมอบให้กับน้องๆเพื่อเป็นเพื่อนเล่นแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขานะครับโดยน้องกลัฟนะครับร่วมบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลเด็กนะครับโรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลโพตานนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำรวจนะครับคำด้วงขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะและขอขอบคุณน้ำใจจากทุกคนด้วยค่ะเรียกว่าเป็นหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับบอกเลยว่าเป็นบุคคลตัวอย่างนะครับเรื่องแบบว่าแบ่งปันมีน้ำใจจริงๆนะครับรวมไปถึงแฟนคลับนะครับที่แบบว่าร่วมกันกับน้องกลัฟนะเรียกว่า
ค่ะ อืม
ขออนุโมทนาด้วยนะกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะครับเราเชื่อว่าหลังจากนี้นะก็ยังมีแบบว่าอีกหลายๆงานนะครับที่ทั้งแฟนคลับแล้วก็น้องกลัฟนะครับแบ่งปันนะครับเราก็ ชื่นชมแล้วก็หลังจากนี้เราเชื่อว่าติดตามผลงานของน้องกลัฟกันได้ก็เราติดตามกันว่าปีนี้จะมีผลงานทั้งภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์หรือว่าละครให้ดูหรือเปล่าแต่เราเชื่อว่าต้องมีอย่างแน่นอนนะครับน่ารักจริงๆนะส่วนงานเพลงก็รอติดตามกันได้หรือไม่ก็งานเดินวงเดินแบบหรือจะเป็นแบบว่า
อืม
ออกงานอีเวนต์ต้องมานะครับเราติดตามกันได้นะครับเชื่อว่าเป็นหนึ่งหนุ่มนะที่รอแฟนคลับก็คือ support แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผลงานไหนก็รอคอยแล้วก็รอคอยผลงานของน้องกลัฟนะครับ
ครับผ
Okay.
มก็วันเด็กที่ผ่านมาเนาะก็มีเนาะมีแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมแต่งงานงานบวชแล้วก็การแบ่งปันจริงๆไม่ได้มีแค่แบบน้องกัฟนะยังมีพี่น้องศิลปินดาราอีกหลายๆท่านเลยนะคะนี่เราคือหยิบยกมานะคะทุกคนค่ะมาเรียกว่าเป็นแบบ
ครับ ครับ ครับ
the first ก่อนนี่นะคะแต่ว่าทีมงานของเราค่ะเขามีการอัปเดตความเคลื่อนไหวของพี่น้องศิลปินดาราอยู่แล้วนะจ๊ะสามารถไปติดตามกันได้เลย